สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวไม่ยากกับหน่องสายสองเราจะมาทำความรู้จักกับวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งประวัติความเป็นมาและโบราณสถานภายในวัด ซึ่งจะมีด้วยกัน 7 วัด แบ่งออกเป็น 7 ตอนด้วยกันครับ ประกอบด้วย วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิงวรวิหาร วิหารพระมงคลบพิตร วัดพระศรีสรรเพชญ วัดมหาธาตุ วัดธรรมิกราช และปิดท้ายที่วัดชัยวัฒนาราม จะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ วัดมหาธาตุตั้งอยู่เชิงสะพานป่าถ่าน ทางทิศตะวันออกของวัดพระศรีสรรเพชญใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 นาที หรือประมาณ 1.5 กิโลเมตร วัดมหาธาตุเป็นพระอารามหลวง ตั้งอยู่ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นในสมัย สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 หรือขุนหลวงพะงั่ว เมื่อปีพ.ศ. 1917 แต่ไม่แล้วเสร็จดี พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อน สร้างเพิ่มเติมจนเสร็จสิ้น ในสมัยของสมเด็จพระราเมศวร อีกทั้งได้โปรดเกล้าให้สร้างพระปรางประธาน และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ ใต้ฐานพระปรางประธานของวัดมหาธาตุเมื่อปีพ.ศ. 1927 ซึ่งปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาทำให้ที่นี่เป็นวัดสำคัญอย่างมากในสมัยกรุงศรีอยุธยา นอกจากนั้นยังเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชในสมัยนั้นด้วย จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองวัดแห่งนี้ถูกทำลายจนเหลือเพียงซากปรักหักพัง และถูกทิ้งร้างไว้นานหลายร้อยปีสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดมหาธาตุนอกจากโบราณสถานแล้วยังมีเศียรพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งมีรากต้นโพปกคลุมอยู่ โดยเศียรพระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปหินทรายหรือเพียงแค่ส่วนเศียรสำหรับองค์พระนั้นหายไป และเป็นเศียรพระพุทธรูปศิลปะสมัยอยุธยา วางอยู่ในรากโพข้างวิหาร คาดว่าเศียรพระพุทธรูปนี้จะหล่นลงมาอยู่ที่โคนต้นไม้ในสมัยเสียกรุงจนรากไม้ขึ้นปกคลุมทำให้มีความงดงามแปลกตา จนเลื่องลือกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของวัดมหาธาตุโด่งดังไปทั่วโลก วัดมหาธาตุเปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลา 8.30 น. ถึง 16.30 อัตราค่าเข้าชมสำหรับคนไทย 10 บาทต่อคน ชาวต่างชาติ 30 บาทต่อคน เป็นไงบ้างครับสำหรับตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับเที่ยวไม่ยากกับ nongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ